อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่พอได้มาแล้วเขาก็ไปเข้าฝัน
ถ้าใครเข้าไปขออะไรก็จะได้อะค่ะ
ถึงแม้ว่าวัดเขาชวังจังหวัดจันทบุรี จะมีความสวยงามทางด้านงานแกะสลัก และร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ที่ปกคลุมโดยรอบ แต่อีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความลี้ลับและความศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ก็มีไม่น้อยเหมือนกัน
ถ้าพูดถึงเรื่องความสวยงาม เชื่อว่าวัดเขาชวัง ก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร แต่ละจุดภายในวัด สร้างด้วยไม้เก่าแกะสลัก มีทั้งความประณีต วิจิตรบรรจง และมีพระประธานภายในโบสถ์ที่สร้างด้วยหินอ่อนสีขาวงดงาม ที่ชาวบ้านละแวกนั้น และนักท่องเที่ยวต่างพื้นที่ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
คำว่าเขาชวังนี่ก็ เดิมทีเขาลูกนี้ มันมีหวายชนิดหนึ่งชาวบ้านก็เรียกว่าหวายชวัง ก็เลยตั้งชื่อตามหวายว่าเป็นวัดเป็น เขาชวัง สโลแกนของวัดมาวัดเขาชวังไหว้พระหยกพบงานแกะวัดเราเขาชวังนี่คือสโลแกนของวัด วัดของเราจะแกะทุกชิ้น ถ้ามากราบพระพุทธรูปก็คือหลวงพ่อที่อยู่ในโรงอุโบสถเขาเรียกหลวงพ่อหยกขาวพุทธเมตตา ถ้าหลวงพ่อหยกขาวก็จะมาขอเรื่องสุขภาพ เพราะว่าหยกก็หมายถึง ความ แข็งแกร่งความเย็นประมาณนั้น
นอกจากนี้ที่วัดเขาชวัง ยังมีเจ้าแม่ตะเคียนให้ได้กราบไหว้และขอโชคลาภ ซึ่งไม้ตะเคียนก็มีความสวยงามต่างจากที่อื่นเป็นอย่างมาก
ต้นนี้ก็คือได้มาจากที่คลองใหญ่เขาเรียกคลองใหญ่ก็ติดจากฝั่งของกัมพูชาระหว่างกัมพูชากับไทย คือความบังเอิญก็ไม้นี่อยู่ในคลองไม่รู้ทราบอายุว่าประมาณเท่าไหร่เราไม่สามารถที่จะทราบได้ ยาว 9 เมตร น้ำหนัก 9 ตัน แล้วก็พอยกขึ้นใช้เวลา ลง 6:09 รถที่มายก ก็เลข9อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่พอได้มาแล้วเขาก็ไปเข้าฝัน คือนิมิต ว่าเขาชื่อนี้นะเป็นนางไม้ที่อยู่รักษาต้นไม้ต้นนี้ พอได้มาสมัยนั้นก็ยังไม่ ได้ทำอาคารอย่างนี้นะเราเตรียมงาน ที่จะจัดงานฝังลูกนิมิตทางวัดต้องเตรียมเงินทองข้าวของพอสมควรนะเพื่อจะเตรียมงานใช่ไหมฮะก็ไปกู้ยืมเงินเข้ามาเพื่อที่เตรียมงานเราไม่มีทรัพย์ฮะพอไปยืมเข้ามาประมาณ 3-4 ล้าน เตรียมงาน โหพอไปเตรียมงานมันทุกข์มากเลยนะคนเป็นหนี้ฮะมีวันหนึ่ง เด็กมาจากไหนไม่รู้เป็นผู้หญิงเขามาไหว้พระเขาเดินลงไปข้างล่างสั่นๆสั่นๆแล้วเขาก็ไปกราบ แต่ไปกราบท่าทางเขานี้เหมือนคุมสติตัวเองไม่ได้อะนึกออกไหม ก็เลยถามเขาว่ามาอะไร เขาบอกไม่มีอะไร เป็นหนี้เขาเยอะไม่ใช่เหรอว่าเขาบอกอาจารย์นะเขาบอกเขาจะมาช่วย อ้าวมาช่วยยังไงอ่ะเขาก็เลยบอกว่า ขอให้หลวงพ่อ ไม่ต้องเรียกเขาแม่ หรือยาย เพราะว่าเขาอายุน้อยเขาชื่อศรีจันทร์กับนวลจันทร์เขา22น้อง18เขามาด้วยกันตั้งแต่วันที่เขามาหา ประมาณ 4-5 วันก็มีญาติโยมมาทำบุญด้วย6 ล้านบาท
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะเวลาคนเข้ามาขอเข้ามากันจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาขอพรขอ อะไรของแม่พลอยจันทร์นะคะก็ได้เขาก็ได้สมความปรารถนาของเขาแล้วเขาก็เข้ามาแก้บน เขาก็เอาของเข้ามาไหว้ มาขอพรตรงนี้เจ้าแม่ นวลจันทร์กับแม่ศรีจันทร์ค่ะเขาก็จะมาขอพรกันเวลาเขามาขอได้เขาก็จะเอาของมาไหว้มาเซ่นไหว้แล้วก็มา ขอต่อเขาก็ได้อีกค่ะเขาขออะไรเขาก็ได้
อีกจุดหนึ่งภายในวัดที่จะไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือแก่นหินศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณพื้นโบสถ์ไม่สามารถที่จะขุดออกไปได้ มีทั้งให้คุณกับผู้ที่ให้ความเคารพ และผู้ใดที่ลบหลู่ก็ต้องเจอดีแทบทุกราย
แก่นหินนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก แก่นหินแต่ก่อนนี้มันจะเป็นยอดเขาตรงนั้น เป็นยอดเขาและหินจะโผล่ขึ้นนิดเดียว พอดีเราหาสถานที่จะสร้างโบสถ์ ก็เลยเอาศูนย์กลางตรงนี้แหละ พอไปขุดลงไปอ่ะ มันใหญ่เรื่อย มันเป็นรูปช้างอ่ะแล้วก็ หินนี้ถ้าเรา ดูประจำเนี่ยเราจะรู้ความ เปลี่ยนแปลงของเขา ถ้าหน้าหนาวก็จะออกหม่นๆออกสีแบบหม่นๆเหมือนเมฆนิดๆแต่ถ้าหน้าฝนเขาจะออกสีเขียวๆสีเขียวๆเหมือนหินทรายประมาณนั้นนะความศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็โอ้ถ้านั่งภาวนาจะดิ่งเร็วนะฮะ สมาธิดีตรงนั้นนะแต่ถ้าพูดไม่ดีก็ จะเห็นทันทีเลยตรงนั้นฮะครั้งหนึ่งเด็กประดับไฟ งานโบสถ์นะเด็กประดับไฟเขาพูดกันเหมือนภาษาวัยรุ่นนะเราห้ามเขาแล้วต้องพูดให้ดีนะเขาก็ไม่เชื่อก็เลยโดน ล่วงลง ใส่ตรงหลุมลูกนิมิตนะ โอ้แผลฉีกเย็บประมาณ สัก10 กว่าเข็มอ่ะอันนี้ก็คือความที่เขาท้าทาย แล้วก็มีโยมคนหนึ่งพอดีเขามา เขาขึ้นไปโบสถ์อายุเยอะแล้ว เขาก็ไปว่า เรานะว่าเฮ้ย ทำโบสถ์อะไรไม่เห็นสวยเลย พอเขาก็หันหลังเหมือนคนเหมือนเท้ายาวๆมาถีบพอตกลงในโบสถ์
เหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะค่ะใช่ค่ะแล้วตรงนั้นคือเป็นวังพญานาควังพญานาคตรงนั้นจะมีพญานาคแล้วก็ตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลังจะสร้างพญานาคตรงข้างหน้าเนี้ยด้านหน้าค่ะถ้าคนที่เชื่อเขาไปขอเขาก็จะได้แต่ถ้าคนที่เขาไม่เชื่อถ้าเข้าไปแล้วก็จะเกิดสิ่งที่ว่า มันไม่ดีกับตัวเองอะนะ
ถ้าใครอยากจะมาดูงานศิลปะ หรือมาไหว้หลวงพ่ออยู่ขาวพุทธเมตตา มาชมนางตะเคียนถ้ามาตอนกลางวันก็จะอีกมิติหนึ่ง ถ้ามาตอนกลางคืนก็จะอีกมิติหนึ่งสวยทั้งภายนอก สวยทั้งข้างใน <laughs> คือทั้งตานอกตาใน
ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวชมหรือหาความสงบ วัดแห่งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยล่ะครับ ได้ชมทั้งความสวยงาม ได้ของแถมกลับบ้านเป็นโชคลาภไปด้วย ใครจะไม่ชอบจริงไหมครับ